อันนี้คือภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยนะครับ ที่นี่นะครับ มหาดไทยธาราม วิวนี่สวยมาก ตรงนู้นนี่คือภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยนะครับ เขานิยามกันไว้ เดี๋ยวเราจะมานั่งชมพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้นะฮะนี่เก้าอี้พร้อม ไปดูกัน ขับรถมาไกลนี่ ที่นี่คือจุดกลางเต็นท์นะครับ อันนี้คือภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยนะครับ ที่จังหวัดราชบุรี ที่นี่นะครับ ก็จะมีเรือให้พายกันด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาพายกันได้ ที่มหาดไทยธารานะครับ